สวัสดีค่ะ วันนี้เย็นแล้ว ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้อู้ยดูสิ เปียกฝนหรือเปล่าเอาอะไรมาปิด ฝนตกทั้งวันเลย ตกทั้งวันเลย ดูดิอากาศวันนี้ ฝนตกโปรยไป ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ อากาศดูดิ เฉอะแฉะ ฝนตกทั้งวันเลย ว่ากันไป ฝนตกพี่น้องเอ้ย เป็นไง อู้ยจะเข้าหน้าหนาวแล้ว ใช่ ฝนตกทั้งวันเลย ดูสิเนี่ย ตก ประมาณนี้นะจ๊ะ